ตอนนี้เขาก็ลงจากลิฟต์กันแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเลาะในหมู่บ้านกันนะคะ
ทางนี้แหละไป
ไปทางนี้ทางนี้
ไปเลย ตามทางอเล็ก
ฉันจะกิน
จะกินอะไร
นี่ไง
คนก็ยังเยอะเหมือนเดิม จะมาเมื่อไหร่คนก็เยอะเหมือนเดิมสำหรับที่นี่นะคะ หนูจะอะไร ตุ๊กตาไม่เอาหรอกลูก หนูไม่ใช่ผู้หญิง
ตลอดสองข้างทางนะคะเขาเจ้าจะขายของฝากของที่ระลึกนะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ
อันนี้เป็นผ้ากันเปื้อน ผ้ากันเปื้อนลายสวยจังเลย ผ้ากันเปื้อนลายสวยจังเลย พี่ชีพ สนใจสักอันไหมผ้ากันเปื้อนนะนี่
อยากได้อันนี้
ไอ้ ว้าว
รู้ดิฟดิก ป้าพัน
อยากได้จังอ่ะ ซื้อให้หน่อยผ้ากันเปื้อน ของฝากของขายเยอะมากๆค่ะ
มาเฟียลูก อเล็กไปไหน เอาไปแฟนหางลูก
สนใจกระดิ่ง
มันยังกลัวตัวนี้เลยนะนั่น
เราต้องออกทางนี้ใช่
อันนี้เดี๋ยวตอนออกมาค่อยซื้อลูกอยากได้เหมือนกันไม่กินตู้เย็น อันนี้อะไรก็จะอันก็ไม่แพงแล้วเนี่ย พิซซ่าแต่
ของน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยของฝากอ่ะ
อันนี้อันนี้อะไรอ่ะ
เบรก เบรกไม่บอกกัน อันนี้ไอศครีม
ช่วงนี้นะคะเฮาก็จะย่างเลาะหมู่บ้านนะคะใช้เวลาสักประมาณชั่วโมงถึงสองชั่วโมงประมาณนี้แหละนะคะ แล้วแต่นะคะกะชิลๆไปนะคะ เก็บบรรยากาศมาฝากพี่น้องเนาะ ส่วนมากของที่ขายนะคะเขาเจ้าวางขายอยู่เนี่ยก็จะเป็นพวกประมาณว่าอ่า handmade นะคะ ของที่เขาเจ้าเฮ็ดขึ้นเองนะคะ เพื่อเป็นของฝากของที่ระลึกนะคะ ขอบอกว่าของประเภท handmade เนี่ยที่ Austria น่ะค่อนข้างจะแพงมากๆอยู่นะคะ บ้านเรือนนะคะก็จะแบบจะคงสไตล์ความเก่าๆนะคะ ไว้อยู่เนาะจะบ่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงดัดแปลงหยังนะคะ ก็จะเป็นแบบบ้านๆประมาณนี้นะคะ จะสังเกตเห็นว่าอ่าบริเวณริมหน้าต่างริมระเบียงนะคะ เจ้าจะปลูกดอกไม้นะคะไม้ดอกไม้ประดับไว้นะคะ ซึ่งจะเป็นเอกลักษณ์เป็นสไตล์เก่าแก่ของอ่าพื้นเมืองนะคะ ประมาณนี้นะคะ
สวยไหมสวยไหม
ไป
ไปลูกไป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 
มามาลูก
เอาผู้บ่าวข้างหลังก่อนนะผู้บ่าวข้างหลัง
เห็นข้างๆจะได้ไม่รู้ว่าเราแก่
อันนี้เหรอ นี่นี่มุมตรงนี้ พี่ไปตรงนี้ พี่อยู่บนนั้นเลย อ่ะฮะ
อเล็กเดี๋ยวหล่นลูก อเล็กมาลูกอเล็กมาเลยลูก
นี่ค่ะพี่น้องจ๋ามาเบิ่งจุดนี้เป็นจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะคะนี่ เข้าคิวถ่ายรูปเพื่อกันนะคะสำหรับจุดนี้นะคะ ถ้าใครมา Hallstatt นะคะ ถ้าบ่ได้ถ่ายรูปกับอ่ามุมนี้แสดงว่ามาบ่ถึงนะคะ มาบ่ถึง Hallstatt นะคะ เพราะฉะนั้นห้ามพลาดมุมนี้เลยนะคะ เป็นมุมไฮไลท์นะคะ ที่สวยมากๆนะคะ มุมนี้นะคะจะสวยมีเสน่ห์ทุกฤดูเลยนะคะบ่ว่าจะเป็นหิมะตกหรือว่าฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ หรือ summer นะคะ ก็จะสวยมากๆค่ะ
อาหารหน้ามา
ต้นไม้นะคะ ที่ขึ้นอยู่ข้างบ้านอันนี้เป็นต้นผลไม้นะคะ เป็นสไตล์ของพื้นเมืองนะคะ ของคนอยู่นี่เลยนะคะ
ดูว่าสวยมาก
ตอนนี้เขาก็มาย่างสองคนกับพี่ชีพนะคะสำหรับคนอื่นๆนะคะเขาเจ้ากับแบบว่าเมื่อยนะคะ ขอนั่งพักขอกินกาแฟขอกินอาหารรอนะคะ
ตรงที่คนยืนอยู่หลายๆนั่นคืออ่าตรงนี้เป็นจุดไฮไลท์นะคะ ผู้ใดมาก็ต้องมานี่ ถ้า search หา Hallstatt นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดไฮไลท์นะคะ ภาพตรงนี้จะขึ้นโชว์ก่อนเลยนะในหน้า Google นะคะ ตอนนี้แดดกำลังมานะคะแล้วก็ ฝนก็ลงเม็ดน้ำนะคะ ทั้งแดดทั้งฝนเลยนะคะ สวยงามมากๆค่ะ พี่ชีพถ่ายไหม
พอแล้วนันถ่ายให้แล้วเมื่อกี้น่ะ อย่าลืมส่งให้พี่ก็แล้วกัน
ตอนนี้เขากะมาสุดทางสุดหมู่บ้านแล้วนะคะกำลังกลับขึ้นไปหาอ่าคนอื่นๆนะคะ ที่เขาเจ้านั่งกินข้าวรอกินกาแฟรออยู่นะคะ สำหรับแม่จ๋ากะอ่าของดก่อนนะคะ เพราะว่าขอเก็บภาพบรรยากาศต่างๆนะคะ ในหมู่บ้านแห่งนี้นะคะ มาฝากพี่น้องก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวก็ฝนตกเดี๋ยวก็แดดออกนะคะ เดี๋ยวจะบ่ทันสถานการณ์นะคะและอีกอย่างหนึ่งเราก็ต้องฟ้าวกลับไปอ่าในเมืองอ่าซานสบวกนะคะ เพราะว่าเราต้องไปพักหันคืนนี้นะคะ
แต่อาจจะนั่งได้ พี่เข้าไปดู
อันนี้เราจะเข้าไปเบิ่งนะคะ สถานที่สำหรับนั่งกินกาแฟกันนะคะ บรรยากาศดีมากๆนะคะริมน้ำนะคะ
เป็นอย่างนี้มันก็
โอ้สวยจังเลย สวยมาก
พี่ก็นึกอยากกินมัน
ไปไปนั่งร้านตรงนู้นร้านตรงนู้นอ่ะสวย
เออ นั่งได้ไงล่ะเขามากันแล้ว <laughs> เอาอีกรอบเนี้ยก็สั่งกาแฟกันอีกฮะ
ก็ไม่รู้แล้ว ไปดูก่อนว่ายังไง
เราตัด
สรุปแล้วแม่จ๋ากับพี่ชีพนะคะ ก็เลยบ่ได้กินหยังนะคะ เพราะว่า อ่าเข้าเจ้ามานะคะเข้าเจ้าตามมาแล้วทุกคนตามมานะคะ ก็เลยต้องแบบว่าเดินถ่ายรูปกันต่อนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะกลับไปยังอ่ารถของเฮานะคะ แต่ว่าก็เดี๋ยวจะแวะซื้อกาแฟซื้อหยังข้างทางไปกินเนาะ
โวฟกังเซมันก็ไกลมันไกลจากนี่ไหมน่ะ
อันไหน
มันก็สายเดียวกันโวฟกังเซมันก็อยู่ซานสบุกแล้วนั่นไปแล้วเนาะเออ ด้านน้ำตกข้างบนเห็นไหม
อันนี้เป็นชนับนะคะคล้ายๆเหล้าขาวประมาณนี้นะคะ นี่ เป็นร้านน้อยๆเขาเจ้าเฮ็ดขายนะคะน่ารักมากๆเลยนะคะ สามารถเป๊กสามารถดื่มได้นะคะหรือซื้อเป็นขวดเป็นของฝากก็ได้นะคะ
นี่นี่สนับไงไม่ คนญี่ปุ่นก็
So lange geht's gar nicht, vielleicht zwei Stunden oder so. Wanderer, ja.
ดูว่ามันเป็นอะไร มันมองไม่
นี่ก็เป็นจุดไฮไลท์จุดหนึ่งนะคะ แต่น่าเสียดายว่าไฟไหม้นะคะ แต่ว่ามีวิดีโอหนึ่งนะคะ ที่แม่จ๋าเคยถ่ายไว้นะคะ ยังเห็นบ้านหลังนี้นะคะ แล้วก็ต้นไม้นะคะ ก่อนที่ไฟจะไหม้นะคะ ยังมีอยู่แม่จ๋าได้ถ่ายไว้อยู่นะคะ แต่ว่ามารอบนี้นะคะน่าเสียดายบ่มีแล้วเนาะ อันนี้นะคะเฮาแวะซื้อขนมนะ
Ähm, ich möchte ähm, in Box auch dazu, wie viel drinnen geht.
คะ
Film, Film, Film.
Acht haben Platz, aber weniger.
Wenig geht.
ตรงนี้เป็นชากับกาแฟนะคะเขาเจ้าเขียนราคาเป็นยูโรไว้ค่ะ ประมาณนี้เนาะ
Ich hat nur die, nur so kleine Box gibt nicht, geht nur die großen. ใส่ก่อนใส่ไปก่อน นี่มันจะยังจะถึงคนอื่นเนี่ย
นะอันนี้ซื้อไปฝากโอ้อะไรกินสปาเกตตี้ใหญ่เลย
โวนเด็ก
โอ้
หิวหิวใช่ไหม
เธอหิวเนาะ
นี่
จานครึ่งเรากินครึ่งจาน
ใช่ไหม
อุ้ยอย่างเยอะ
มากินข้าวกันเลย
กินโคกออยเลย แต่เยอะมาก
สี่กิน
แต่เยอะ
แต่เขาก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรข้างในนี่ไงเดี๋ยว ดูดีเป็นอะไรดูดีเป็นอะไร อ๋ออ๋อ
อันนี้คือของฝาก
ฮัลโหล
ถ้าไม่มีไอไม่มีไอซ์กาแฟก็เราก็เอาไอซ์
อันนั้นมีอ่ะไอเนี่ย
อันเห็นไหม
กินอันนี้ไอติม
เดี๋ยวถามก่อนถามก่อน
อันนี้เหรอ
เอออร่อยไหมมันซื้อยาเกน่าลองชิมอร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยหวานหวานมันมันๆใช่อร่อย
แวะซื้อไอติมกับกาแฟกันค่ะ เริ่มจะหิวนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะกลับกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องเดินทางเข้าอ่าซันสบวกกันต่อนะคะ
เขากำลังไอติมขายดีมากอากาศ
ที่เราซื้อสองแก้วนี่จะเป็นอ่ากาแฟเย็นนะคะ ซึ่งเขาจะใส่ไอศครีมก้อนหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นน้ำกาแฟอยู่ข้างล่างนะคะ แล้วก็ข้างบนจะเป็นครีมฟองนมประมาณนี้นะคะ อร่อยมากๆค่ะ
สีสดเนาะเสื้อ
ที่บ้านเราบอกว่าทำให้สวย
ไหน
ใช่ไหมจะตักจะตักจะตักแบ่งให้ไง
อ่ะมันเป็นอย่างนั้นเลยอ่ะ
มันเป็นน้ำข้างล่าง
ใช่ใช่เนี่ยแหละ
ก็นี่แหละก็นี่ไงไอ้กาแฟนี่แหละ
ใช่
มากินเอาไหม
อยู่บ้านหนูอะหนูอยู่
ก้อนนี้คือกาแฟ
อ่าฮะ
บ้านหนูก็ทำกาแฟข้างหน้าข้าวบนก็ไทยเนี่ย
ใช่ไหม
อืมอร่อย
มามาโพส
โรส
จากนี้เราก็กลับกันละค่ะ เดี๋ยวจะเดินทางกันต่อนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็ออกจาก Hallstatt กันแล้วนะคะ แล้วก็เรากำลังจะเดินทางมาเมืองซานสบวกนะคะ อ่ามื้อนี้นะคะเราจะพักที่อ่าซานสบวกคืนนึงเนาะแล้วก็อ่าใช้เวลาเดินทางจาก Hallstatt มาซานสบวกนะคะ ประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรนะคะ ตอนนี้นะคะคือรถได้น้องอเล็กเพิ่นก็รับนะคะ เดี๋ยวคืนนี้เราจะพักนะคะ เดี๋ยวคืนนี้จะพักอยู่นี่นะคะ เดี๋ยวอ่าถ้าเกิดว่าบ่ค่ำหรือฝนบ่ตกเดี๋ยวจะพาเลาะเบิ่งเมืองนะคะซานสบวกค่ะ
เดี๋ยวคลิปนี้นะคะก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนเนาะจะยาวเกินไปนะคะ เดี๋ยวจังไหนกะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ตามไปเที่ยวเมืองซานสบวกนำกันค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันค่ะ สวัสดีค่ะ